อะไรลูก too too to แปลว่าอะไรคะ มากเกินกว่าที่จะ you are too good to be true เคยได้ยินไหม Can't take my eyes off you เนี่ยนะคะ too good นะคะเห็นไหม to be true นะคะน้องๆเห็นไหม too to แปลว่ามากเกินกว่าที่จะนะคะ แต่ในข้อนี้เขาตามด้วยคำว่า that เพราะฉะนั้นใช้ too ไม่ได้ very ไม่ได้ ข้อนี้ต้องตอบ D dog ค่ะ such a นะคะ Number four William recommend that Rolla ขีดเส้นใต้คำว่า recommend เห็นคำว่า recommend แปลว่าแนะนำ แนะนำอยู่ในรูปแบบของ present subjunctive verb ที่ตามหลังจะต้องเป็น verb ที่เสมือนว่ามี should นำหน้า เพราะฉะนั้นในข้อนี้จึงตอบ A and ค่ะ ในข้อ 4 ตอบ go นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ Bob always eat a lot นะคะ Bob เนี่ยเป็นคนกินจุ This eating habit นิสัยในการกินของบ๊อบเนี้ย cause ก่อให้เกิดนะคะ uncomfortable คำนี้ไม่อ่าน uncomfortable นะคะ อ่านยากจังนะคะ อ่าน uncomfortable นิสัยในการกินอันเนี้ยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไม่สบายตัว ก็คือ cause him to feel นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ในข้อที่ 5 นะคะ ตอบ C cat ค่ะนะสำหรับคำว่า cause ค่ะ cause แปลว่าก่อให้เกิดค่ะ จะมีความหมายเหมือนคำว่า lead to ค่ะ แปลว่าก่อให้เกิดนะคะ bring about นะคะ result in แล้วก็ affect to แล้วก็ contribute to นะคะ แปลว่าก่อให้เกิดนะคะสำหรับเนื้อหานะคะ ทั้งในเรื่อง present subjunctive แล้วก็ question tag น้องๆนะคะที่ตามไม่ทันหรือว่าไม่มี background นะคะ ไม่มีความรู้พื้นฐานเลยในเรื่อง present subjunctive เนี่ยนะคะ หรือไม่มีความรู้พื้นฐานไม่เคยเรียนมาก่อนเรียนแล้วไม่เข้าใจ น้องๆเข้าไปในเว็บไซต์เลยค่ะ www.tutoronline.co.th นะคะ เป็นเว็บไซต์เดียวกับ Campus TV Online นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ของเราก็จะเป็นตากระพริบกระพริบนะคะ นั่นน่ะแหละค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ ในหลักสูตรวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งน้องๆสามารถเรียนได้เลยตามเนื้อหา grammar ที่น้องๆเนี่ยนะคะ มีอยากจะเรียนนะคะ อยากจะเรียนเรื่อง a question tag ฉันไม่เข้าใจเรื่อง tense ฉันไม่เข้าใจ subjunctive เลือกในนั้นได้เลย ซึ่งถ้าเห็นชื่อว่าเป็น question tag เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามีเฉพาะ question tag นะคะ ในนั้นก็จะมี reading conversation ข้อสอบ N สูตรลับเทคนิคต่างๆ นานา น้องๆ สามารถติดตามในนั้นได้นะคะ และในช่วงนี้นะคะแหมวันนี้เราเรียนกันมา1ชั่วโมงครึ่ง น้องๆ ก็น่าจะนะคะ มีคำถามที่สงสัยจะถามพี่ฮ้วงน้องๆ สามารถโฟนอินแล้วก็ส่ง SMS มาในช่วงนี้ได้เลยนะคะ และในช่วงนี้นะคะ ขอตอบคำถามก่อนนะคะ SMS ของเพื่อนเราคำถามแรกถามดีมากเลยค่ะ ถามว่า like กับ as ต่างกันอย่างไร เรามาดูกันนะคะ like กับ as ต่างกันอย่างไร น้องเวลาโจทย์เนี่ยนะคะ เขียนตัวใหญ่ๆนะลูก เดี๋ยวตัวเองอ่านไม่เจอ เดี๋ยวตัวเองอ่านไม่รู้เรื่องนะคะ like กับ as เนี่ยต่างกันยังไงนะคะคำว่า like กับ as เนี่ยนะคะ ในด้านความหมายก็ต่างกันแล้ว สมมติพี่ฮ้วงบอกว่า he played tennis he played tennis Like a professional. He play tennis like a professional กับการที่พี่วงบอกว่า he play tennis as a professional นะคะ He play tennis like a professional กับ as a professional ต่างกันยังไงนะคะ like แปลว่าเหมือนกับ as แปลว่าเป็นลักษณะอย่างนั้นในฐานะที่เป็นนะถ้าพี่หวงบอกว่าเขาเล่นเทนนิสเหมือนกับเป็น professional แสดงว่าในความเป็นจริงเขาไม่ได้เป็น professional แต่ถ้าพี่หวงบอกว่า he play tennis as a professional เขาเล่นเทนนิสในฐานะที่เป็น professional แสดงว่าตัวจริงเขาเป็น professional เขาเป็นคนเก่ง professional แปลว่ามืออาชีพ นี่ความแตกต่างของ like กับ as นะคะในด้านความหมายนะคะ น้องๆขาในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะมีสายโฟนอินเข้ามาแล้วนะคะ พี่ฮ้วงเนี่ยนะคะ ขอคั่นเวลาตอบ SMS นะคะ ไปคุยกับเพื่อนเรานิดหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อนิดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนิดคะ คุณนิดไม่ทราบว่าตอนนี้เรียนจบหรือยังคะ
ค่ะ ทำงาน
ทำงานอยู่ทำงานด้านไหนอะคะคุณนิด
ค้าขายอะค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่า <coughs> มีคำถามภาษาอังกฤษอะไรจะถามในรายการคะ
จะถามว่า Can I help you กับ Do you need a hand แต่ความหมายเหมือนกัน แต่ใช้ยังไงดีคะ
อ๋อ Do you need a hand อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ Can I help you อะค่ะ
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ไม่ค่อยจะเข้าใจคำว่า do you need a hand นะคะ ซึ่งคุณนิดถามมานะคะ ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าทำไมรู้ไหมคะ เหมือนคุณนิดเนี่ยนะคะ มีตาทิพย์มองเห็นข้อสอบ A-NET ปีที่แล้วออกประโยคนี้ และเด็กๆก็ไปแปลเลยค่ะนี่ this is my hand นี่มือฉันเอาไปเลยนะคะ ผิดกันเป็นแถบเลย ขอบคุณคุณนิดมากๆเลยนะคะ แล้วก็นะคะแจ้งชื่อกับเจ้าหน้าที่หลังไมค์นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งเสื้อไปให้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาดูนะคะคำว่า do you need a hand เนี่ยนะคะ มีความหมายเหมือนกับ can I help you เลยนะคะ เหมือนกับ can I help you เลย เหมือนกับคำว่า can I do you a favor นะคะสามประโยคนี้มีความหมายเหมือนกันว่า มีอะไรให้ช่วยไหมนะคะ Do you need a hand นะคะเวลาที่เราเนี่ยนะคะขายของนะคะ หรือเป็นพนักงานต้อนรับนะคะ เราอยากจะเสนอความช่วยเหลือให้กับลูกค้านะคะ เราสามารถพูดได้ว่า Do you need a hand นะคะ Can I help you หรือ Can I do you a favor นะคะ มีความหมายเหมือนกันค่ะ แปลว่ามีอะไรให้ช่วยนะคะ มีความหมายอย่างนั้นค่ะ ว่ามีอะไรให้ช่วย อย่าไปแปลมีอะไรให้ช่วยนะ Is there something I can help you โอ้โห ยาวมากเลยนะคะ นี่ค่ะ มาดู SMS กันบอกว่า sheer tight to be worn แปลว่าอะไรนะคะ มาดูค่ะ sheer tight Tight ต้องเติม s นะคะ แปลว่าถุงน่องค่ะ To be worn พี่ฮ้วงคิดว่าประโยคนี้ดีมากเลยค่ะ ที่น้องถามขอบคุณมากเลยนะคะ ประโยคนี้น้องจะเจอในจดหมายสมัครงานนะคะ ที่บริษัทเนี่ยติดต่อมาหาเรานะคะ บางบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะคะเขาจะ require มาเลยว่าวันสัมภาษณ์คุณจะต้องใส่สูทจะต้องใส่ business attire ถ้าเขาบอกว่าต้องใส่ business attire หมายถึงว่าเราต้องใส่ชุดทำงานไป เราจะมานุ่งชุดไปเที่ยวใส่สายแต่งอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ แต่งที่พี่ฮ้วงสอนเนี่ยนะคะ ถือว่าไม่ business attire ต้องใส่สูทค่ะ และเขาก็บอกมาด้วยว่า sheer tight to be worn แปลว่าอะไรคะ ใส่ถุงน่องด้วยนะคะ ซึ่งประโยคนี้ค่ะ พี่ฮ้วงคาดว่าน้องคนนี้คงจะสมัคร Air Hostess ถ้ามองไม่พลาดนะคะ เพราะว่าจดหมายเนี่ยนะคะสำหรับเด็กที่สมัคร Air Hostess เนี่ยนะคะ ทางสายการบินก็จะบอกว่าวันสัมภาษณ์ให้คุณใส่ถุงน่องด้วยเป็นการเป็นงานนะคะ ตอนนี้ก็มีสายอีกสายหนึ่งนะคะ ขอคั่นสักพักนะคะ ไปรับสายแล้วเดี๋ยวพี่ฮ้วงจะกลับมาตอบ SMS ให้นะคะ ไปคุยกับน้องๆทางบ้านอีกสายหนึ่งค่ะ ว่าเขามีคำถามอะไรจะถามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบน้องอะไรคะ
ปุ้ยค่ะ